เดี๋ยวถ่าย
โอ้
เสร็จ เสร็จออก
โอ้ยแล้ววะ เป็นตากล้องแล้ววะ เป็นตากล้องแล้ว
ถือแล้วครับ ถือตรงๆ เดี๋ยวเอาไปปิดทีละ
โอ้ย
ถือดีๆ มันสิตกลงน้ำ
เอา
ถือ นี่ จับบางทีเลย จับ
มา มา
จับบางที เออ จับบางที อย่าไปจับฝั่งนั้น ฝั่งนั้นมันกล้อง เออ นั่น ถือเอาสั่น เออ
มา ถือ วางมือบ่
นี่ดิ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ท่านี้เด้อนี่ หัวบ่ต้องใกล้ปานนั้น ถอยไปยังไง แต่ว่ามันวุบเลยเด้
ไอ้จกตามันเหรอวะ
ฮะ นี่แม่นนี่ไง
อู้ ตัวนี้กำลังถืกเอียนใหญ่ครับ
ถอย ถอย ตั้งกล้องดีๆ หันไปลงอีก เออ นั่นนะ แม่น แม่น แม่น
โอ้ย ไฟ ไอ้จอมโหดเนาะ
ถืกอีกแล้ว
เออ ตัวนี้ถืกอีกแล้วครับ มึงดีๆ ครับ มองน้อยครับ
โอ้ย ตัวน้อยกว่าตัวนั้นอีก
ตัวน้อยครับ
โอ้ย โอ้ย คนพากย์กับพากย์ ว่าไปเต้าเอียนขึ้นบ่เม็ดเลย บ่เอาขึ้นดอก
เอากับว่าว่าตัวน้อยเนาะ โอ้ย ตัวก็ว่าใหญ่ครับ ตัวก็ว่าเนาะ
เอียนขึ้น คนพากย์กับพากย์ มันตัวน้อยแฮงโพด
โอ้ย ตัวนี้บักใหญ่เอฟแล้วครับ โอ้ย อู้ย
คนพากย์กับพากย์ตัวน้อยโพด แล้วบ่อยากได้เลยว่ะ
โอ้ย เอาขึ้นแล้ว
นี่ครับ
โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่
โอ้ย ไผเวลาว่าตัวใหญ่ปานนั้นว่าตัวน้อย
นี่
ตัวสั่งฟาบ
โอ้ สั่งภาพถือกล้องก็ถือเอา ถือหันลงอีก เอาหัวลงอีก เออ หันถอยไปอีก นี่ครับ
โอ้
เออ
ครับ เห็นลูกผู้หญิงผู้ชักเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยแทงถืกกันเด้อ แต่ว่า <laughs> บ่าวน้อยเอาโทรศัพท์ไปอีกเทิงมาสูบปลา ครับผม
จะไปติดเหล็กเด้ จกจกไป
คนถือเอียน โอ้ ดินแข็ง
ยังบ่ล่ะ ยังบ่ล่ะ
นี่เด้ ถืกกกคอพอดี ถืกหัว
บ่แทงอีกเหล็กหนึ่ง
ถืกหัวพอดี
บ่เอาอีก แทงอีกเหล็กหนึ่ง มันสิบ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น แทงอีกเหล็กหนึ่ง กันพลาด
กันพลาดเนาะ
เออ แทงอีก แทงอีก แทงออกไปห่างๆ กัน อย่าใกล้กันสิ เดี๋ยวนะล่ะ
เอา จับไว้
โอ้ มือโป้วันนี้บ่ยังแล้ว พุ่นนะ มาสู่แทงเอียนโดยเฉพาะได้นี่
แทงต่ำหนามันต้องตบหลุดเนาะ
ไล่ มันต้องไล่จากล่างขึ้น
เออ ก็ยังว่าไล่ขึ้นมา ก็ไล่ขึ้นมาตามหลองมัน
แล้วบ่ไล่มัน
ที่แรกว่าแต่อัน ว่าแต่อันบ่แม่นเด้
หลุดแม่น นั่นปวดหลุดมาไล่ โอ้ย ใหญ่เว้ย ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ โอ้ เข้าท่าเว้ย
เขาคุกคอ
มาเข้ากล้องมา โอ้ ใหญ่เลยลุงถุย ใหญ่ มันปวดๆ หลายตัวอยู่แถวนี้ อะไรเลย
แทงถืกตำอยู่เข้าไปเลยเห็นเนาะ ครับพี่น้อง เห็นเนาะ โอ้ กล้องก็บ่เห็น ตายห่าเลย
เจ็ดจบอีกก็แบบบ่แห้งแล้วล่ะ มันบ่แห้งแล้วล่ะ โอ้ ตาเว้ย
เอาค่อยๆ ถอย เดี๋ยวนะ อย่าถอยแฮงเลย อย่าถอยแฮงเลย
บ่ได้ถอยนะ นี่ละแม่นหลาย
ถอยขึ้นมา ถอย เดี๋ยวนะ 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 มันค่อยตำเหล็ก ค่อยถืกเหล็ก
เอาบ่ได้ถอย ถอยลำตัวเลย
ครับพี่น้อง โอ้ย ใส่ไงครับ ใส่ไง ไป ไป ขึ้น ขึ้น
นี่ล่ะ ตัวอย่างมันนี่ล่ะ
ขึ้น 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 ขึ้น
เจ้าย่างมันนี่ล่ะ
ขึ้น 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 บ่ได้ถ่าย
หวานเลย
เออ เอา นี่ครับ ผู้เพิ่นเอิ้นเพิ่น นี่ครับพี่น้อง เออ ใส่ใหญ่ๆ ตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง ใหญ่เด้อ เอียน เหมือนมือบ่าวน้อยเนาะ บ่าวน้อยแทงถืกนะครับ บ่าวน้อยเลยขึ้นมาเอากล้อง บ่มีคนถือกล้องให้นะครับ หมานอยู่ เดี๋ยวถ่าย
โอ้
เสร็จ เสร็จออก
โอ้ยแล้ววะ เป็นตากล้องแล้ววะ เป็นตากล้องแล้ว
ถือแล้วครับ ฮะ ถือตรงๆ เดี๋ยวเอาไปปิดดิล่ะ ถือดีๆ มันสิตกลงน้ำ
เอา เอา
ถือ นี่ นี่ จับเบิ่งที่เลย จับ
มา มา
จับเบิ่งที่ เออ จับเบิ่งที่ อย่าไปจับฝั่งนั้น ฝั่งนั้นมันกล้อง เออ นั่น ถือเอาสั่น เออ
มา ถือเอา มือบ่
นี่ดิ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ท่านี้เด้อนี่ หัวบ่ต้องใกล้ปานนั้น ถอย ไปยังไง แต่ว่ามันวุบเลยเด้ ใหญ่แฮงนี่ เอียนตัวนี้ เออ
นี่เด้ หูมันติตัวจกกันน่ะ ตัวสิบ่แทง
ตัวใหญ่แฮงเด้ มึงหนึ่ง อุดเลยเด้ แต่ว่ามันแม่นบ่
แม่นแล้วล่ะ มันวืด
นี่เด้ นี่เด้
ถืกบ่ หางม่วง ไอ้จกตามันเหรอวะ
ฮะ นี่แม่นนี่ นี่
อู้ ตัวนี้กำลังถืกเอียนใหญ่ครับ
ถอย ถอย ตั้งกล้องดีๆ หัน เออ ลงอีก เออ นั่นนะ แม่น แม่น แม่น
โอ้ย ไฟ ไอ้จอมโหดเนาะ
ถืกอีกแล้ว
เออ ตัวนี้ถืกอีกแล้วครับ
ถืก
มึงดีๆ ครับ มองน้อยครับ
โอ้ย ตัวน้อยกว่าตัวนั้นอีก
ตัวน้อยครับ
โอ้ย โอ้ย คนพากย์ก็พากย์ บ่เป็นตาเอาเอียนขึ้นบ่เม็ดเลย บ่เอาขึ้นดอก
เอาก็ว่าว่าตัวน้อยเนาะ โอ้ย ตัวก็ว่าใหญ่ครับ ตัวก็ว่าเนาะ
เอียน คนพากย์ก็พากย์ มันตัวน้อยแฮงโพด
โอ้ย ตัวนี้บักใหญ่เอฟแล้วครับ โอ้ย อู้
คนพากย์ก็พากย์ตัวน้อยโพด แล้วบ่อยากได้เลยว่ะ
โอ้ย เอาขึ้นแล้ว
นี่ครับ
โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่
โอ้ย ไผว่าล่ะว่าตัวใหญ่ปานนั้นว่าตัวน้อย
นี่
ตัวสั่งภาพ
โอ้ สั่งภาพถือกล้องก็ถือ เอา ถือหันลงอีก เอาหัวลงอีก เออ หันถอยไปอีก นี่ครับ
โอ้
เออ ทำนี่ก็เอาถอดนะ ได้สองตัวเลยได้ดิ
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
นี่ขนาดเฮ็ดเล่นๆ นะครับ เฮ็ดอีหลีส่ำใด ว่าตัว
เห็นเขาว่าหน่อยก็
โอ้ย เอ้า โอ้ย เขาก็มีตลกจังซี่ล่ะ
อันนี้ตั้งจดอยู่ <laughs> เรียกหัวเว้ย ไงครับ อุ้ยหน่อยครับ
เออ แล้วตัวใหญ่ดี
เออ
บ่ทันได้เห็นโตมันซั่นนะ พอเขาค้ำลงไปปั๊บ อุ้ยน้อยกว่าตัวนั้นนะ อุ้ยน้อยแล้วเขาบอก
เอาล่ะเนาะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้าย บ่าวน้อยก็ขอฝากนำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวน้อยนำนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อย บ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ